คอยดูนะแกไอ้มะขาม
นายผมยังไม่ได้ขึ้นเลยครับนายลืมผมหรือเปล่าครับ
พวกเราแก๊งข้างถนนจะไม่ยอมอดตาย
ลุงขอผมเข้าแก๊งด้วยคนนะครับ
เฮ้ยเปียกไอตัวแสบโผล่มาอีกแล้ว
มาจัดการหมาที่หมาเต็มเลยไปตามกูจับหมาไปเลย
เฮ้ยหลบแล้วพวกเราหลบ
สวยต้องซ่อนสวยต้องซ่อนสวยต้องซ่อน
หายไปเลยอะหมาที่ขาวปุยปุยพี่เอ๋เดี๋ยวนี้หุ่นเนี่ยท้องได้ด้วยเหรอ
ได้นะแฟนเขาอยู่ข้างล่างอ่ะ อ่ามาช่วงว่างครับ
เอาเฮ้ยมันหายไปไหนวะ
เปียกมานี่มานี่ครับมานี่ครับเปียกครับ
เฮ้ยน้องเห็นไอ้แสบสองตัวนั้นไหมวะตัวหนึ่งขนยุ่งยุ่งอีกตัวหนึ่งตาดำๆอ่ะ
มองไปทางอื่น เฮ้ย
มองอะไรวะ
ไปสิมองไปทางอื่นอย่าไปบอกเขาไป
จ๊ะเอ๋
เปียก็เฮียด้วย
มะขาม
น้ำค้าง
ไอหมาพวกนี้มันอันตรายครับ ฉันไม่ปล่อยพวกแกไว้แน่
ที่นี่นะมันไม่ปลอดภัยแล้วล่ะ
อย่างนั้นนะข้ามถนนไปสุนัขวดีกันเถอะนะลุงนะ
พวกเราข้ามไปกี่ตัวกี่ตัวก็ไม่ได้กลับมาเลย
ลุงครับผมจะพาลุงไปสุนัขวดีให้ได้ครับ
เฮ้ยไอหมาไอ้จับสิ
อยู่ตรงนั้นก่อนครับ
อ่ะออกไปกันได้ละ
แล้วเจอกันนะ
อย่าเที่ยวเดินเพ่นพ่านให้ใครเขาไล่จับอีกอะรู้เปล่า
มันหายไปไหนเนี่ยเห็นหลังไวๆอยู่เลยนะครับเนี่ย
อืมมันรู้จักฤทธิ์มดแดงซะแล้ว
คันมันเนี่ยเฮ้ยโอ้ยกัดหูกัดหูโอ้ย
โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรคันๆเฮ้ย แปลกๆโอ้ยโอ้ยไม่ไหวแล้ว